สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 1 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคาซัคสถานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเครนคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านยูเครนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาซัคสถานผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างคาซัคสถานกับทางด้านยูเครนทางเจ้าบ้านคาซัคสถานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 100% เต็มและแพ้ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านคาซัคสถานนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 4 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านคาซัคสถานนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมอนตาผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านคาซัคสถานนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 66.67% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างยูเครนนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างยูเครนนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอังกฤษผลคือยูเครนเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-4 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างยูเครนนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นจบลงไปด้วยผลเสมอวันนี้จากการที่ยูเครนต้องบุกมาเยือนทางด้านคาซัคสถานผมมั่นใจในทีมเยือนอย่างยูเครนครับผมในวันนี้ผมขอฟันธงว่ายูเครนสามารถบุกมาชนะทางคาซัคสถานได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเซเนกัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตโกคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างเซเนกัลนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านเซเนกัลนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอฟริกาใต้ ผลคือเซเนกัลเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 4-5 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างเซเนกัลนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างโตโกนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านโตโกนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านแกมเบีย ผลคือโตโกบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างโตโกนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านเซเนกัลนั้นค่อนข้างดูดีกว่าอยู่เล็กน้อย วันนี้จากการที่เซเนกัลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตโก ในวันนี้ผมขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างเซเนกัลสามารถเปิดบ้านชนะทางโตโกได้ด้วยสกอร์2-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการนักกระชับมิตรทีมชาติ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟินแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวลส์คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 2 เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์นะครับพวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอได้เลยแพ้ไปทั้งหมด 2 เกมครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านเวลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟินแลนด์ผลคือเวลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างฟินแลนด์กับทางด้านเวลนะครับทางเจ้าบ้านฟินแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 100% เต็มครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 5 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบลเยียมผลคือฟินแลนด์เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 83.33% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนอย่างเวลนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านเวลนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดนมาร์กผลคือเวลเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-4 ครับผมโดยนัดล่าสุดของด้านทีมเยือนอย่างเวลนะครับพวกเขาพบกับทางด้านเดนมาร์กผลคือเวลแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-4 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเวลนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา2เกมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทีมเยือนอย่างเวลนั้นค่อนข้างกินขาดวันนี้จากการที่เวลต้องบุกไปเยือนทางด้านฟินแลนด์วันนี้ผมยังเชื่อใจในทีมเยือนอย่างเวลครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าเวลสามารถบุกมาชนะทางฟินแลนด์ได้ด้วยสกอร์0-2ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ